皆さんこんにちはคลิปสรุปไวยากรณ์มินนะโนะนิฮงโกะนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในคอร์สเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ในคอร์สเนี่ยจะมีสอนการอ่าน การฟัง การสนทนา แล้วก็มีสอนคันจิแบบอธิบายละเอียดนะคะ สมัครง่ายๆผ่านทาง Line แอท ออยเซนเซ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ ฟังสรุปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามตอนต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
第二十六課の文法อิจิบังข้อหนึ่งจำได้ไหมว่าเราบอกว่า บทที่ ยี่สิบหก เนี่ยมีอยู่ สี่ ข้อใหญ่ใช่ไหมเออแล้วก็ข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยเป็นการใช้ des นะคะ des แล้วการใช้ des มันจะแยกออกเป็น สาม ประเด็น เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดกัน สาม ประเด็นนั้น เรามาดูก่อนว่ามันเชื่อมประโยคกันด้วย ยังไงนะคะ ก่อนอื่นถ้าข้างหน้าเป็นกริยาเซย่อด้วยตัว v นะคะ verb นั่นเองเอ่อรูปธรรมดา ธรรมดาหรือกันเองนั่นเองนะคะ แล้วค่อยบวกกับ des ไอ้กริยารูปธรรมดาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ารูปพจนานุกรมอย่างเดียวนะ มันก็คือไอ้ทั้งหมดที่เราเรียนกันไป ถ้าเราพูดถึง ikimas ที่แปลว่าไป ยกตัวอย่างกริยาให้ตัวหนึ่งละกัน ikimas เนี่ยเป็นกริยาที่อยู่ในกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งมีวิธีการเปลี่ยนที่หลากหลายซับซ้อน เพราะฉะนั้นเอากลุ่มหนึ่งมาเป็นตัวอย่างนี่แหละดีที่สุด กลุ่มสองง่ายๆเลยใช่ป่ะ เออ เปลี่ยนเป็นรูปพจนานุกรมก็ตัด ます เติม る เปลี่ยนเป็นรูป ない ก็ตัด ます เติม ない ใช่ป่ะ เออ นี่เอาเซนเซเอากลุ่มหนึ่งนะคะ ikimas ถ้าเราจะพูดคำว่า ikimas แล้วหนูจะตอบ des ต่อไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นรูปอะไร ธรรมดาของรูป ます คืออะไรลูก พจนานุกรมก็คือ อิคุ ตัวนี้อ่านว่าอีเดอร์ ตัวนี้เราเรียนกันไปแล้วนะ คันจิเราเข้าใจแล้วนะคะ อิคุ ทีนี้เซนเซบอกว่า อิคิมาเซน ก็ต้องเป็นอะไร อิคิมาเซน กันเองของ อิคิมาเซน ก็คือ อิคาไน โอเคไหม อิคุ อิคาไน อิคิมาชิตะ ก็ต้องเป็น อิตะ อ่า อันนี้คือธรรมดาของมันนะคะ แล้วก็อิคะจะเขียนไม่พอว่ะ ขยับขยับขยับหน่อย อ่า อิคะนะ คัต ตะ เออ เหมือนที่เราเรียนกันมา อิคิมัส อิคิมาเซน อิคิมาชิตะ อิคิมาเซนเดชิตะ อันเนี้ยใช้ไม่ได้ เอามาต่อกับ เดสไม่ได้ หนูต้องทำให้มันเป็นธรรมดา ธรรมดาของมันย้อนกลับไปเรียนบทที่ ยี่สิบ ค่ะ ใครจำไม่ได้ เออ บทที่ ยี่สิบ ของมินนะสองนะคะ เขาจะสอนว่า เฮ้ย การพูดรูปธรรมดาพูดยังไงนะคะ อ่า อิคุ อิคาไน อิตะ อิคานากะตะ ถ้าหนูเอามาผสมกับ เดส วิธีการอ่านมันจะออก ออก ออกเสียงเปลี่ยนไปนิดนึงละ เป็นอิคุนเดส โอเคไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไอเนี้ย เอาไอเนี้ย ไป ไปรวมกับไอเนี้ยนะ อิคุนเดส นะ อิคาไนเดส อิตันเดสอิคานากาตันเดสโอเคไหมเราพูดถึงเรื่องของการเชื่อมกันก่อนนะคะอันนี้คำกริยาให้ใช้รูปธรรมดาเนาะส่วนถ้ามันไม่ใช่คำกริยามันเป็น คำคุณศัพท์นะคะอีกหนึ่งบรรทัดเซนเซย่อมาตรงนี้ คำคุณศัพท์เซใช้ตัว adj adjective ของเรานะคะย่อย่อ adj ก็คือคำคุณศัพท์นั่นเองคำคุณศัพท์ถ้าเป็นคำคุณศัพท์อิ ก็ให้ต่อไปได้เลยต่อ des ได้เลยนะคะขอคำคุณศัพท์อีกตัวหนึ่งมาเป็นตัวอย่าง ซามุยอ่าซามุยหนาว อ่าซามุยหนาวซามุย ซามุคุไนซามุกัตตะแล้วก็ซามุคุนะกัตตะใช่ป่ะอันนี้คือรูปธรรมดาของคำคุณศัพท์อีกถ้ามันสุภาพก็แค่แค่ใส่ des เข้าไปใช่ป่ะซามุยเดสตอนนี้เราไม่เอา des แล้วนะคะถ้าอาจจะเอามาต่อกับ des ก็จะเป็นซามุยแล้วก็ซามุกัตตะได้เลย ซามุกัตตะ อ่าซามุ คุนะ คัตตะ เอ้ย <laughs> อย่าพึ่งดิ ซามุคุไนก่อนดิซึมิโมเซเอ่อเอ่อเอ่อ เซตื่นหรือยังเนี่ย <laughs> อ่าซามุยแล้วก็ปฏิเสธเนาะซามุคุไน เซกลัวมันจะไม่พอไงเออก็เลยย่อไปรูปนึง <laughs> ซามุคัตตะ แล้วก็อันนี้ซามุ คุนะ เออไม่พอจริงๆด้วยและข้างหน้าเซก็เว้นไว้ซะเยอะเลยนะ ซามุคุนะคัตตะ อืมโอเคไหมลองเอามาใส่กับอืมเดสดีซามุคุไนอ่ะสมุยซามุยก็ต้องเป็นซามุยเดสซามุมีอืมนิดนึงนะคะมีเสียงอืมนิดนึงซามุยเดสซามุคุไน ไนเดสโอเคปะไนนะอีอึนเนี่ยออกเสียงมันไปไปพร้อมกันเลยนะคะซามุคุไนเดสซามุกัตตันเดสซามุกัตตันเดสพอดีมันตะกับอึอึนไงมันก็เลยได้เป็นได้เป็นตันนะคะซามุกัตตันเดสแล้วก็ซามุกุนากัตตันเดสโอเคไหมให้สกิถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะ นะคะถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะหนูจะเอามาต่อกับอืเดสเขาบอกว่านี่ตัวนะสินะคะเขาบอกว่าให้ยังคงนะเอาไว้ให้ยังคงนะเอาไว้นะคะเออก็คือคำ คำคุณศัพท์นะรูปธรรมดานี่แหละเออนะคะ จะใช้อันไหนนะขอคำคุณศัพท์นะตัวหนึ่งดิ คิเดแล้วกันเออคิเดคิเดนี่มันถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้างหลังเป็นอีแต่ว่ามันเป็นนะนะคะ คำคุณศัพท์นะคิเด นะ ใช่ไหมเออคิเดนะแต่ถ้าเกิดว่าปฏิเสธก็จะเป็นคิเด อะไร คิเรจะไน ไม่พออีกละ คิเรจะไนถ้าหนังสือหนูมีที่เขียนยาวๆก็เขียนไปนะคะคิเรจะไนแล้วก็คิเรดัตตะ อย่าลืมนะเอออันนี้มันเป็นการทวนบทที่ยี่สิบไปในตัวด้วยนะเนี่ยคิเรดัตตะแล้วก็อันนี้ยาวนะคะคิเรจะนะคัตตะคิเรจะนะ คัต ตะ อ้าวเอาลองมาใส่อืเดสเดนันเดสโอเคไหมเอออย่าส่งอย่าอย่างงว่านันเดสมันมาจากไหนมันเป็นคำถามหรือเปล่าเปล่ามันเกิดจากการเนี่ยแหละเอาคำคุณศัพท์นะมาบวกกับอืเดสแต่ว่ายังคงต้องมีนะอยู่คิเรนันเดสเกงกินันเดสเออคันตันนันเดสใช่ไหมเออพอเปลี่ยนเป็นปฏิเสธมันเป็นปฏิเสธเอ่อก็ต้องเป็นจะไนใช่ป่ะ เออเซเขียนคิเรจะนะหายไปว่ะ อ่ะโอเคนะคิเรจะไนเดสนะคะคิเรจะไนเดสคิเรดัตตันเดสคิเรจะนากาตันเดสโอเคนะอ่าถ้าเป็นคำนามล่ะถ้าเป็นคำนามจะเอามาต่ออืเดส เอ่อตัว n ย่อมาจากคำนามนะคะ ให้ใช้นะ นั่นเองนะคะคำนามเช่นอะไรบ้างเซก็ทำไมไม่หาคำสั้นๆเบียวกิก็ต้องใส่นะใช่ไหมเบียวกินันเดสเออไม่ไม่ป่วยหรอกค่ะเออไม่ไม่ไม่ป่วยไม่สบายหรอกค่ะเบียวกิจะไนเบียวกิจะไนก็ใส่อืเดสก็เป็นเบียวกิจะไนเดสเบียวกิดัตตะป่วยในอดีตนะคะเบียวกิดัตตะก็จะเป็นเบียวกิดัตตันเดสแล้วก็เบียวกิ ค่อยๆหายไปทีละตัวนะคะเบียวกิจะไน อ่ะเบียวกิจะนะคัตตะ โอ้เบียวกิจะนะคัตตะ ก็จะเป็นเบียวกิจะนะคัตตันเดสเซนเซตีกรอบไว้ตรงนี้ก่อนที่จะไปดูว่ามันใช้ในความหมายว่าอะไรเซนเซบอกนิดนึงว่าในภาษาเขียนเขาจะเปลี่ยน อึเป็นโนเดส โอเคไหมอันนี้ในภาษาเขียนนะแล้วในขณะเดียวกันกันเองกว่าอึเดสก็มีก็คือการใส่โนตัวเดียวท้ายประโยค โอเคปะเออเซนเซชี้ลูกศรขึ้นไปให้หนูดูแล้วกันว่าเอออันเนี้ย ระดับความสุภาพนะ เออ สุภาพถ้าเกิดว่าเราจะพูดกันเองแบบเดสก็เป็นอิคุโนะอิคาไนโนะ อิตาโนะอิคานาคาตะโนะซามุยโนะอืมซามุคุไนโนะซามุคุซามุคัตตะโนะซามุคุนากาตะโนะนะอันนี้กันอันนี้กันเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสุภาพกว่าเดสก็คือโนเดสอิคุโนเดสอิคาไนโนเดสอิตาโนเดสอิคานากัตตาโนเดสโอเคไหมอ่าอันนี้เสริมเพิ่มให้นะคะอ่ะต่อไปมาดูสามประเด็นที่เราว่ากันว่าความหมายของมันเนี่ยก็จะเป็นแยกตามสามประเด็นนะคะประเด็นแรกเซนเซให้เป็นรูปดอกไม้แล้วกัน ดอกแรกของเรานะคะ ดอกแรกของเราก็คือการใช้ที่เอามาใส่ んですか อ่า んですかนะคะ หนูเขียนไว้เลยเอาไว้ขอคำอธิบาย หมายถึงขอคำอธิบาย ภาษาไทยเนี่ย หาคำแปลมาแปลมันตรงๆไม่ได้หรอก เพราะภาษาไทยเราใช้อารมณ์ ใช้น้ำเสียงเน้น ล่า อะไรอย่างเงี้ย เหรอ ประเด็นแรกนะจ๊ะ んですか เห็นไหมว่ามันมีคำถามมันมีกะ んですか ใช้เวลาขอคำอธิบาย ยืนยันหรือขอรายละเอียดเพิ่ม ในสิ่งที่เห็นหรือได้ยินมา เห็นเพื่อนเดินเปียกฝนมาตัวเปียกโชกเลย แล้วเราก็ถามว่า เฮ้ย แกฝนตกเหรอ เออ อันนี้เราถามเขาเพราะว่าเราเห็นจากที่เขาตัวเปียกใช่ป่ะ เออ นะคะ เราก็ต้องใช้สำนวน んですか เข้ามาช่วยเน้นนิดนึงนะ เราจะบอกว่า 雨が降っていますか เหมือนประโยคที่เราเรียนมาก็ได้ แต่ว่ามัน มันเหมือนกับคล้ายๆว่า เราไม่รู้ว่าฝนตกหรือไม่ตก แต่เราถามเฉยๆว่าฝนตกใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นเพื่อนฝนตก เอ่อ เห็นเพื่อนตัวเปียกมาเลย แล้วเราถามเขา เราก็จะใช้สำนวนนี้นะคะ 雨が降っているんですか เหมือนที่เซบอก ถ้าเกิดว่าประโยค สุภาพก็จะเป็น いるのですか ใช่ไหม เออ 雨が降っているのですか อันนี้สุภาพนะคะ ส่วนข้างล่างใส่โน แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม ก็จะเป็น 雨が降っているの โอเคว่า เออ คงเคยได้ยินก็พูดกันเองกันบ่อยนะคะ 雨が降っているの เมื่อกี้นี้ที่เซบอกว่า ถ้าหนูถามใช้ประโยคธรรมดา ประโยคธรรมดาก็คือไม่มี んですか ก็จะเป็นอะไรลูก อ่ะ เทียบให้ดูเลย โอเคป่ะ อืม อันนี้นะจ๊ะ 雨が降っているんですか หรือถ้าจะให้พูดสุภาพ 雨が降っているのですか หรือถ้าจะให้กันเองอีก 雨が降っているの มันจะไม่ความหมายจะไม่เหมือนกับประโยคธรรมดาที่เราเรียนมา 雨が降っていますか อันแรกมันจะประมาณว่า เฮ้ย ฝนตกอยู่หรอ มันออกสำเนียง มัน มันออกอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย ฉันเห็นว่าแกตัวเปียกอยู่อ่ะ เออ เพราะฉะนั้น ฉันพอจะรู้แล้วล่ะว่าฝนมันตกอยู่อ่ะ แต่ฉันขอยืนยันขอความยืนยันหน่อยอะไรเงี้ย เออ ว่าฝนตกอยู่หรอ นะคะ แต่ว่าอีอันหลังเนี่ย อีประโยคหลังเนี่ย คือเราไม่เห็น เราไม่รู้อะไรเลย เราถามขึ้นมาลอยๆ ดื้อๆ อย่างนั้นเองว่าฝนตกอยู่ใช่ไหม อ่า 雨が降っていますか โอเคไหมคะ อันนี้คือประเด็นของการใช้ んですか อันแรกนะจ๊ะ อ่า ในยังอยู่ในประเด็นที่หนึ่งนะคะ ยังอยู่ในประเด็นที่หนึ่ง ขอคำอธิบายสาเหตุหรือเหตุผลอ่าอันนี้อย่างที่เซบอกหนูจะเจอใน ประโยคที่มีไอ้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเสมอ どうして อ่ามี どうして เมื่อไหร่มีอืですか ข้างหลังมักจะมีอืですかข้างหลังนะคะทำไมมาสายล่ะนะคะ遅れますどうして遅れましたมาสายมามาคือมาสายมันสายแล้วใช่ไหมมาสายแล้วก็ต้องเป็นอดีตนะคะ遅れたใส่อืですかどうして遅れたんですかถ้าจะให้สุภาพเป็นภาษาเขียนどうして遅れたのですか คงไม่มีใครเอามาพูดอะเนาะどうして遅れたのですかใช่ไหมแต่ถ้าจะให้กันเองอันนี้กันเองมีพูดどうして遅れたのอ่าทำไมมาสายละแกどうして遅れたのนะจ๊ะเออถ้าเราจะถามแบบธรรมดาธรรมดาได้ไหมเซนเซหนูไม่ใช้อืเดสได้ไหมก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่มี feeling แบบคาดคั้นถึงเหตุผลน่ะどうしてどうして遅れましたかแบบนี้ได้ไหม ไม่มีอืเดสได้ไหม遅れましたかแบบเนี้ยเออก็ไม่ได้ถือว่าผิดนะแต่ว่ามันหนูจะไม่มีอารมณ์ว่า จะประมาณว่า ทำไมมาสาย <laughs> ทำไมมาสายแต่ถ้าเราใส่อารมณ์ว่าどうして遅れたんですかเฮ้ยทำไมมาสายล่ะですかอันนี้ให้หนูจำเป็นสำนวนไปเลยนะคะどうしたんですかหมายความว่าเกิดอะไรขึ้นเออเกิดอะไรขึ้นเป็นสำนวนเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ก่อนที่เราจะพูดประโยคนี้มาเราต้องเห็นภาพและเห็นภาพเพื่อน เอ่อฟุบลงไปอะไรเงี้ยเห็นภาพเพื่อนร้องไห้อยู่อะไรเงี้ยเราเห็นจากสิ่งนั้นแล้วเราก็เลยถามจากสิ่งที่เราเห็นเพราะฉะนั้นก็ใช้สำนวนอืですかนะคะどうしたんですかเกิดอะไรขึ้นอ่าหนูจะพูดแบบกันเองได้ก็เป็นอะไรどうしたのอ่าどうしたのนี่ได้ยินบ่อยนะคะ อันนี้ อ่าให้หนูจำเป็นสำนวนไว้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะどうしたんですかตรงนี้ใช้บ่อยどうしたんですかดอกจันไว้นิดนึง ในประเด็นเนี้ยเราบอกว่าเราขอคำอธิบายยืนยันรายละเอียดเพิ่มเติมหรือคาดคั้นเอาสาเหตุ เหตุผลเนี่ยถ้าระวังในการใช้นิดนึงระวังนะคะ ระวังอย่าใช้เยอะเพราะว่า คนฟังจะรู้สึกอึดอัด อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ <laughs> เราเป็นไหมล่ะเอาเอาคิดว่าเราก่อน จะรู้สึกอัด <laughs> เราเป็นไหมมาถามทำไมอย่างงู้นล่ะทำไมอย่างนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะทำไมต้องมาคาดคั้นขนาดนี้ด้วยเออนี่แหละภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกันค่ะ คนฟังจะรู้สึกอึดอัดเนาะเออเวลาใช้กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาจะดูว่าเราแบบ เออดูไม่สุภาพกระโชกโฮกฮากจะเอาเหตุผลให้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นใช้ได้แต่ว่าอย่าใช้บ่อยละกันนะคะเอาที่มันแบบน่าตกใจจริงๆอ่ะเออให้สกิต่อไปค่ะประเด็นที่สองดอกที่สอง <laughs> เซเรียนกันเป็นดอกๆเลยเหรออ่ะจ้ะ มันไม่ใช่เดสกาแล้วมันเป็นตัวหนอนนะคะอะไรสักสักอย่างตัวหนอนก็คือเชื่อมด้วยข้างบนแบบนี้เนี่ยนะเชื่อมด้วยไอ้ตัวกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ ตัวหนอนอืม เดส ก็เหมือนข้างบนละค่ะเพียงแต่ไม่มีกะใช่ไหมเอาไว้ใช้ยังไงก็ใช้ตอบเดสกะนั่นเอง <laughs> วิธีใช้ก็คือเอาไว้ใช้ตอบเดสกะ เดสกะใช้เพื่อเขาถามขอคำอธิบายขอสาเหตุเราใช่ไหมเวลาเราตอบเราก็ใช้เดสกะเพื่อเน้นสาเหตุเน้นคำอธิบายนี่แหละโอเคไหมเดสก็ใช้ตอบเดสกะเอาตัวอย่างไปเลยละกันโดชิเตโอคุเร ตันเดสกะ ถ้าเป็นกันเองก็โดชิเตโอคุเรตะโนใช่ไหมเวลาตอบเราก็จะใช้ไอตัวเดสนี่แหละ ใส่เหตุผลของเราแล้วก็ใส่เดสต่อนะคะเหตุผลของเราโทษรถบัสเลยลูกก็รถบัสมันไม่มา <laughs> ไม่มานี่มันไม่มาในอดีตแล้วใช่ปะเออเราได้มาสายแล้วอะแล้วเราพูดถึงว่าเฮ้ยรถบัสมันไม่มาอันนี้มันมันในอดีตแล้วเพราะฉะนั้นมาก็ต้องทำให้เป็นอดีตคิมาเซนเดชตะใช่ปะไม่มาคิมาเซนเดชตะแต่เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นธรรมดาคิมาเซนเดชตะนี่สุภาพสุภาพ อดีตปฏิเสธธรรมดาทำไง คิมาเซนเดชิตะโค นะ กัต ตะโอเคปะโคนะกัตตะก็หมายความว่าไม่ได้มาในอดีตนะคะแต่เราต้องใส่อืเดสเข้าไปด้วยเขาตะเขาถามอืเดสกะเราก็ตอบอื เดสเห็นปะอ่าどうして遅れたんですかเฮ้ยทำไมมาสายล่ะบัสกะโคนะกัตตันเดสก็รถบัสมันไม่มา เอออารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าพูดกันธรรมดานะどうして遅れましたかทำไมมาสายบัสกะคิมาเซนเดชิตะรถบัสไม่มาก็จะออกอารมณ์แบบเป็นหุ่นยนต์นะ ให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเยอะเยอะนิดนึงนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง A A ถามว่าเป็นไรอะแก โดชิตันเดสกะอ่าสำนวนนี้เนาะโดชิตันเดสกะ เวลาเราตอบเราเราเหตุผลเราแล้วเราก็ใส่อืเดสนี่ไงอืมเราเป็นอะไรเราเฮ้ยไม่ไหวอะ นั่งนั่งรถอยู่แล้วก็แบบเมารถอะไรอย่างเงี้ย เมารถแล้วมันก็จะอ้วกใช่ไหมอีกหนึ่งอันก็คือให้รายละเอียดในสิ่งที่ ให้รายละเอียดในสิ่งที่พูดไปแล้ว คือพูดไปแล้วว่าไม่อะอย่างเช่น A ถามว่าเฮ้ยแกไปเกะบ่อยไหมไปร้องเกะบ่อยไหม A บอกว่าよくเออ A ถามว่าแก よくคาราโอเกะに行きますか ไปคาราโอเกะบ่อยไหม B บอกว่า ไม่อะไม่ค่อยไปแหมถ้าจะพูดกันแค่นี้ก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะคุยกันต่อ เออไปคาราโอเกะบ่อยไหมไม่ค่ะ ไม่ค่อยไป จบแค่นั้นเลยเหรอ 行きません พูดอะไรต่อหน่อยดี เออ เพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อย โม้ต่อหน่อยนะคะいえあまり行きません ก็ไม่ค่อยชอบอะค่ะ เออ ไม่หรอกค่ะ ไปไม่ค่อย ไปไม่บ่อยหรอกค่ะ มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คาราโอเกะเนี่ย เออ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะคะ ทีนี้ไอสิ่งคำไอคำว่าคาราโอเกะは好きじゃないเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพูดเพิ่มโมเข้าไปเพิ่มใช่ไหม เราก็ใส่อืมですเพื่อเป็นการโมเพิ่มนะคะ好きじゃないですตรงนี้ โอเค นะคะ ระวังนิดนึง เวลาเรา เอ่อบอกว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ใช้เดสนะคะ ระวังคือไม่ใช้กับข้อเท็จจริง เราบอกว่าเราเราคือใคร私はเอ่อ私は学生ですแบบนี้พอ เราไม่ต้องบอกว่า私は学生なんです私は会社員ですพอ เราไม่ต้องไปใส่อืเดสเพื่อเน้นหรอกนะ เออ ไม่ใช้กับข้อข้อเท็จจริงแล้วกัน私はไมมิลาですใช่ไหม แค่นี้พอไม่ต้อง私はไมมิลานันですไม่ต้องไม่ต้อง อย่างที่เซบอกว่า อันนี้มันใช้โมเพิ่ม เออ แต่มันข้อเท็จจริงเราก็ไม่ต้องใส่เดสโมเพิ่มเมื่อไหร่เราค่อยใส่เดสโอเคปะเออใช้โมเพิ่ม ข้อเท็จจริงไม่ใช้นะจ๊ะ ดอกที่สามเนี่ย อันเนี้ยจะใช้บ่อย แล้วถ้ายิ่งใช้มันยิ่งรู้สึกเป็นคนมีสกุลรุนชาติ รู้จักการเกริ่นก่อนที่จะขอร้องอะไรเขาสักอย่างหนึ่งโอเคไหมตรงนี้ข้างหน้าตัวหนอนมีตัวหนอนข้างข้างหลังก็มีตัวหนอน แสดงว่าอันนี้มันเกิดขึ้นตรงกลางประโยคนะลูก เออ อันนี้เนี่ย จะอยู่กลางประโยคใช้เกริ่นลูกใช้เกริ่น ตัวอย่างก็คือสมมุติว่าเราทำงานอยู่เงี้ยแล้วเราเกิดปวดหัวอยากจะกลับก่อนเงี้ย เออปวดหัวอยากจะกลับก่อนอยู่ดีๆกลับก่อนได้ไหมคะ เอ้ยมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะเราต้องเกริ่นก่อนคือว่าปวดหัวนะคะเอออันนี้มีมีแนวโน้มที่จะได้กลับเยอะกว่านะคะอ่ะเราบอกว่าเราปวดหัวปวดหัวว่าไงคะลูกอาตมะ อาตมะ ตัวนี้เนาะอาตมะเรียนยังเรียนแล้วเอออาตมะกะมีอุเดสกะตรงนี้อยู่ตรงกลางประโยคเห็นไหม อ่า อาตมะกะอิไตนเดสกะ นะอ่าอันนี้คือเกินเออคือว่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีความหมายไม่มีคำแปลหรอกแต่ว่ามันภาษาไทยมันจะออกอารมณ์ว่าเอิมคือว่าปวดหัวนะคะนะคะเสร็จแล้วเราต้องการอะไรค่อยพูดต่อไปนะคะ กลับได้ไหมคะ <laughs> กลับได้ไหมว่าไงลูกคาเอริมัสก็คือคาเอเตโม เตโมอีเดสกานี่ก็เรียนแล้วเนาะเตโมอีเดสกา เอ่ออาตมะกะอิไตนเดสกะคาเอเตโมอีเดสกะกลับก่อนได้ไหมอ่าคือว่าปวดหัวนะคะกลับก่อนได้ไหมประเด็นที่สามใช้เกิดเจอเยอะนะคะในกรณีที่ข้างหลังรู้กันว่า มันควรที่จะพูดอะไรต่อเขาก็อาจจะทำเป็นจุดๆๆละไว้ไม่พูดก็ได้นะคะในข้อสอบมีเยอะนะอยู่ดีๆก็อินไตเดสกาแล้วก็ไม่พูดต่อคนญี่ปุ่นเขารู้กันค่ะลูกว่าข้างหลังเนี่ยควรจะพูดอะไรต่อแล้วคนฟัง ก็ไม่ต้องรอให้คนพูดพูดจบหรอกเขารู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรนะคะอ่ะอันนี้ก็คือไวยากรณ์หัวข้อที่หนึ่งจบไปเรียบร้อย ต่อไปไวยากรณ์หัวข้อที่สองอันนี้เป็นหัวข้อใหม่แล้วนะหัวข้อที่สองก็คือกริยาตามด้วยรูปเตะนะคะกริยารูปเตะแล้วก็ต่อกับคำว่าอิทาดะตาดาเกมาเซงกะนะคะให้หนู จำง่ายๆว่ามันก็คือเทกุดาไซนั่นเองในแบบสุภาพกว่า โอเคไหมเออ เต กุดาไซ แปลว่ากรุณาใช่ไหมเราเรียนไปแล้วเตกุดาไซแล้วเปลี่ยนกุดาไซตัดกุดาไซทิ้งใส่อิตาดาเคมาเซงกะได้โปรดกรุณาโอเคไหมเออถ้าเซนเซจะแปลเซจะแปลได้โปรดกรุณานะคะได้โปรดกรุณากรุณาบอกหน่อยเถอะค่ะเออโอชิเอเตกุดาไซใช่ไหมกรุณาบอกใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบโหสุภาพกว่านั้นอีกได้โปรดกรุณาบอกหน่อยเถอะค่ะ โอชิเอเตอิตาดาเคมาเซงกะ อ่าอันที่สามนะคะของบทนี้เราก็เรียนกันเรื่อง อ่าคำถามนะคะคำที่เป็นคำถาม บวกด้วยกริยารูปตะกริยารูปตะนี่เราเรียนแล้วเนาะตาระหมายความว่าท่าใช่ป่ะแต่อันนี้แปลกไปนิดนึงคือมันบวกกับอีเดสกะ เออตาระอีเดสกะเป็นสำนวนค่ะหนูจำไว้เลยเอาไว้ขอคำแนะนำลูกขอคำแนะนำ เวลาเราจะแปล เวลาเราจะแปลเราก็จะแปลว่าควรจะ ควรจะอย่างไรดีอย่างเงี้ย ซื้อที่ไหนดีคะไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนเงี้ยโดโกเดไคมัสกะแบบนี้ก็ได้นะลูกซื้อที่ไหนใช่ไหมอย่างที่เราเรียนมาโดโกเดไคมัสกะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ว่าโดโกเดคัตตาระอีเดสกะมันจะมีความหมายแฝงว่าเราขอคำแนะนำจากเขาไงซื้อที่ไหนดีคะโดโกเดไคมัสกะซื้อที่ไหน โดโกเดคัตตาระอีเดสกะซื้อที่ไหนดีคะเออมันจะเป็นแบบ นะ ธรรมชาติกว่า ส่วนเวลาตอบนะคะสำนวนที่ตอบอันนี้ก็คือสำนวนแนะนำเนาะเวลาเราจะตอบเราก็บอกว่าที่ร้าน เอ บี ซี Store ก็ดีนะคะ <laughs> เอ บี ซี Store กับ いいです หรือเปลี่ยน いいです เป็น いいと思います ก็ได้เราใช้ความคิดของเรานะ เอ บี ซี Store กับ いいと思います เขาขอคำแนะนำเราแต่ว่าเราใส่เป็นความคิดเห็นของเราไปเอ่อซื้อที่ไหนดีคะเอ่อซื้อที่ร้าน เอ บี คิดว่าซื้อที่ร้านนี้ก็ดีนะคะอ่ะโอเคนะอันสุดท้ายอันสุดท้ายของของบทนี้นะคะเป็นชั่วโมงเลยอ่ะนี่สรุปเนี่ย <laughs> สรุปเป็นชั่วโมงเลยอ่ะเออคำนามต่อด้วยคำนามซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะในที่นี้คำนามซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมต่อด้วยวะตอนที่เราเรียนกันไปค่ะคำพวกนี้ถ้าใช้กับคำนามให้ใช้กะใช่ไหมเออตอนที่เราเรียนไป日本語が好きใช่ไหมเออゴキブリが嫌い日本語が上手ダンスが下手何かありますかเงี้ยตอนที่เราเรียนมาในมินนะสองเฮ้ยใช่ว่าตั้งแต่มินนะหนึ่งเลยนะเขาบอกว่าให้ใช้คำช่วยกะใช่ป่ะแต่ในที่นี้เปลี่ยนจากคำช่วยกะเป็นคำช่วยวะแล้วได้ไม่ได้ได้ทำไมจะไม่ได้ก็หมายความว่าเอ่อให้กรรมเนี่ยกลายเป็นประธานโอเคป่ะเออตรงเนี้ยคำนามเนี่ยจะมีหน้าที่เป็นประธานทันทีใช่ไหมถ้าใส่คำช่วยวะก็คือยกความสำคัญขึ้นมา